อ่างัดออกมาแบบนี้นะครับเปิดนะครับ ก็จะมีร่องนะครับ เพื่อให้งัดขึ้นมานะครับ อยู่แล้วนะครับ อ่าทีนี้ก็เอากิ๊บออกนะครับ ไว้กันนะครับ ต่อมานะครับ ก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งครับ แบบนี้นะครับเปิดนะครับ อ่าทีนี้จะเอาซีลนะครับอ๋อซีลกันฝุ่นนะครับตัวบนออกนะครับ ตัวนี้ครับ อืมเอาออกแล้วก็ทีนี้ก็หมุนน็อตนะครับ ที่เราคลายไว้นะครับ รอบแรกครับน็อตตัวใหญ่นะครับ ก็สามารถมือหมุนออกได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่คลายตั้งแต่แรกนะครับ มันก็จะออกยากนิดนึงนะครับหนึ่งนะครับ เวลามาจับนะครับมันแรงมันแรงเราไม่พอนะครับ อ่าก็หมุนเอาให้สุดเกลียวนะครับ สุดเกลียวแล้วก็ดันลงแบบนี้นะครับ ทีนี้ อ่าใช้ปัจจัยเลื่อนนะครับจับน็อตตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ยิงนะครับน็อตหกเหลี่ยมนะครับออกนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาฝาปิดตัวนี้ออกมาข้างนอกนะครับ ทีนี้ก็ใช้ปัจจัยเดินเอ่อปัจจัยเลื่อนนะครับจับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยิงน็อตนะครับหกเหลี่ยมนะครับ ตัวบนนะครับออกมานะครับ อ้าวออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ เติร์ดก็น็อตตัวนี้นะครับหกเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีแหวนทองแดงครับกันไว้นะครับตัวหนึ่งนะครับเปิดนะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ยกออกมาทั้งชุดได้เลยนะครับ ที่นี่นะครับตัวฝานะมันจะแยกนะครับ ก็จะมีแหวนนะครับ แล้วก็ลูกยางนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าคนไหนไม่รู้นะครับ ตอนประกอบนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ก็จะเอาน้ำมันโช้คนะครับ ออกให้หมดนะครับ อ่ายกขึ้นยกลงกันนะครับ อย่าเพิ่งยกสุดนะ ตรงนี้นะครับจะมีรูระบายนะครับ อย่าเพิ่งยกนะครับ ยกนะครับ ให้มันสุดนะ ถ้าสุดมันจะทะลักออกมานะครับ อ่า ถ้าเกิดเราเอาน้ำน้ำมันโช้คนะครับ อันเก่าออกหมดแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะแยกกันนะครับ ระหว่างกระบอกโช้คกับแกนโช้คนะครับ ก็จะแยกนะครับ ให้หาผ้านะครับผืนใหญ่ๆนะครับ มาลองนะครับ จังหวะที่เรากระแทกนะครับ เดี๋ยวน้ำมันโช้คจะมาล้นเสื้อผ้าเรานะครับ ที่นี่นะครับ เนี่ย ถ้าเราค่อยๆขึ้นนะครับ ค่อยๆดึงขึ้นนะครับปึ๊บปึ๊บจังหวะที่เรากระแทกตรงนี้จะมีรูนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เอาน้ำออกหมดนะครับ มันก็จะมาล้นเสื้อนะครับ อันนี้ก็ป้องกันไว้นะครับ เอาผ้านะครับ จับไว้นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องเขาทำดูให้ดูนะครับ วิธีเอาออกนะครับ วิธีเปลี่ยนซีลครับ อ่าก็เอาผ้านะครับ ก็เอาผ้านะครับคลุมไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็กระบอกโช้คนะครับ จับไว้ข้างนึง แล้วก็แกนโช้คจับไว้ข้างกระแทกนะครับ กระชากนะครับ กระชากออกนะครับ แบบนี้นะครับ โอ้ยช่อแรงเยอะไปหน่อยเห็นไหม ถ้าเกิดเราไม่เอาผ้าคลุมไว้นะครับ มันก็จะมาล้นเสื้อแล้วนะครับ เสร็จน้ำมันนะครับ ถ้าแยกออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ที่นี่ตรงแกนโช้คนะครับ เห็นไหม ก็จะมีกรรไกรของมันนะครับ ก็จะมีแหวนนะครับ ตัวเล็กนะครับ แล้วก็แหวนสีดำนะครับ แล้วก็แหวนทองแดง แล้วก็แหวน รองซีลกันน้ำมันนะครับ นะเวลาประกอบก็ต้อง เดี๋ยวตอนประกอบนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะแยกออกมาทีละชิ้นก่อนนะครับ ไม่ต้อง อ่าไม่ต้องอ้าเยอะนะครับ ค่อยๆง้างแค่หน่อยเดียวนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ